กำลังจะผัดกะเพราจ้า นี่ก็คือ กระเทียมอยู่ข้างล่างเนาะจ้ะนี่ก็ผัด ผักกะเพราจ้ะ ผักกะเพราหุงข้าวละเสียงเขาดีละแล้วก็เป็นหมูบดกับหมูชิ้นๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวผัดกะเพรานะคะ เดี๋ยวเรามา ทอดทำไข่ดาวกันเนาะจ้ะ อู้ อู้กระเด็นกระเด็น อู้กระเด็นจังเลย เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ไข่ดาว ไข่ดาวน่ากินไหมคะ นี่ น้ำมันเยอะไม่ได้นะคะ โอ้ยหอม โอ้ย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  อันนี้ของ ลูกของสามีนะคะ ของลูกมีถั่วด้วยเห็นไหมถั่ว เขาไม่เอาไข่เราก็เอาไข่นะคะนี่ของเรานะคะเผ็ดสุดๆ เดี๋ยวเรามาจัดอาหารกัน นี่ของเรานะคะ โอ้ยเผ็ดสะดุ้งเลย เราก็จะเอาไข่ นี่เลยนะคะ อย่างนี้เลย สวัสดีค่ะ มากินข้าวด้วยกันจ้า วันนี้นั่งกินมุมนี่เด้อจ้า มุมระเบียงบ้านเนาะจ้า นั่งกินกับครอบครัว <laughs> ผัดกะเพราหมูหมูนะคะ เผ็ดมากๆ คนในครอบครัวจามเลยจ้ะ จามกัน เผ็ดมากเลยอะ ผัดกะเพราที่คนในบ้านจามกัน โอ้โห สนั่นหวั่นไหวนะคะคน อร่อยมาก เราคือเอาจานหน่อยเถอะเนาะ กินไข่ กินไข่ อร่อยมาก เผ็ดมาก กะเพราใส่กะเพราหมดเลย มา ย้าย <coughs> ที่จ้ะ แดด <coughs> เผ็ด นั่งตรงนู้นมันแดดเนาะจ้ะ อร่อยมาก กะเพรา เผ็ดมากๆ วันนี้ครอบครัวเรากินอาหารจานเดียวจ้ะ ง่ายๆนะคะ ผัดกะเพราไข่ดาวเนาะ ตกลงลูกสาวกินไข่ดาวจ้ะ นางกินไข่ดาว เอาหมู อร่อย อร่อยจ้ะ อร่อยเผ็ด วันนี้กินอาหารไทย เผ็ดมาก หมดละ <laughs> จะหมดละ กินสองคนกับลูก นางชอบกินถั่ว อิ่มแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องเปียโน Life Story PaPia นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย